รายการนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
อยู่หม่องใดบ่สุขใจคือคอนสาร สนุกสนาน งานบุญยิ่งใหญ่ บ่โศกบ่เศร้า พวกเขาสุขใจบุญเดือนสี่ปีใหม่ ไปรวมหัวมบุญ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะบ้านฝ่ายดินสอแห่งนี้นะคะเป็นชุมชนที่มีอัตลักษณ์ประเพณีและวัฒนธรรมที่โดดเด่นค่ะโดยเฉพาะอย่างยิ่งนะคะการสืบสานเอกลักษณ์ความเป็นไทยคอนสารทั้งเรื่องอาหารพื้นบ้านการมีภาษาพูดของตนเองซึ่งสำเนียงก็จะแตกต่างจากภาษาอีสานทั่วไปค่ะรวมไปถึงการแต่งกายที่ยังคงอนุรักษ์ผ้าพื้นเมืองมาตัดเย็บเพื่อสวมใส่อีกด้วยค่ะ ค่ะจุดตรงนี้คือสะพานพลังบุญ
ใช่
จุดกำเนิดมาจากอะไรอะคะ
สะพานพลังบุญเนี่ยเพื่อที่จะเชื่อมเข้าไปสู่วังโบสถ์ แหล่งโบราณของที่นี่ ที่ไปที่มาของ
อืมค่ะ
สะพานพลังบุญเนี่ยก็คือสร้างเมื่อวันวิสาขบูชาโลกเมื่อปี 2561 และก็สร้างอีกรอบเมื่อวันที่
ค่ะ
29 มกราคม วันพระราชทานเพลิงหลวงพ่อคูณปริสุทโธ ก็เลยเป็นที่ไปที่มาของสะพานพลังบุญครับ
อืมค่ะ แล้วพลังบุญเนี่ยเกิดจากการที่ การร่วมมือร่วมใจของชาวบ้านใช่ไหมคะมาสร้างสะพานแห่งนี้แล้วไม้สะพานที่ใช้คือไม้อะไรอะคะ
ใช่ ใช่ใช่เลย ใช่ ไม้เป็นไม้ต้นหมากพืชเศรษฐกิจของที่นี่ที่ของคอนสาร
อื
ก็จะนำต้นหมากเป็นต้นเป็นต้นมาใช้เป็นทำสะพาน
ค่ะ ก็มาสร้างขึ้นมาเป็นสะพานก็คือการร่วมแรงร่วมใจก็คือพลังบุญนั่นแหละ
ใช่ครับ ใช่
ก็จะอยู่ที่สะพานนี้
ใช่เลย
ก็ใครที่ได้มีโอกาสได้เข้ามาเยี่ยมเยียนที่นี่ก็สามารถที่จะเดินทางมาที่สะพานพลังบุญแห่งนี้ถือว่าคนนั้นจะมีบุญบารมี
มาที่นี่ มีบุญ
วังโบสถ์สถานที่แรกของชุมชนบ้านฝายดินสอ แลนด์มาร์คสำคัญที่รอต้อนรับนักท่องเที่ยวที่มาเยือนชุมชนแห่งนี้ ที่มาของชื่อวังโบสถ์เชื่อกันว่าในสมัยก่อน สถานที่แห่งนี้เคยเป็นที่สรงน้ำของพระสงฆ์ชาวบ้านจึงนับถือให้เป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ ซึ่งจุดนี้ถือเป็นจุดเช็คอินจุดแรกสำหรับนักท่องเที่ยวค่ะ และนอกจากนี้บริเวณฝายดินสอยังมีบ่อน้ำโบราณที่เชื่อกันว่าถ้าตั้งใจอธิษฐานให้กระทุ้งไม้ลงกลางบ่อถ้ามีฟองอากาศเล็กๆผุดขึ้นมานั่นหมายถึงคำอธิษฐานที่เราขอไว้จะเป็นจริงค่ะ
เมื่อข้ามสะพานมาแล้วนะคะจุดตรงนี้ก็คือวังโบสถ์
วังโบสถ์ครับ
คือจุดกำเนิดของฝายดินสอ
ใช่ครับ
มีที่มายังไง
ตรงนี้ก็ ที่ไปที่มาของวังโบสถ์
ค่ะ
นะครับก็คือตรงเนี้ยเมื่อเดิมทีเนี่ยจะเป็นที่พระสงฆ์ที่วัดราชสามัคคีฝ่ายดินสอเนี่ยมาใช้พื้นที่ตรงนี้ในการทำสังฆกรรมในการใช้
ค่ะ
ส่งน้ำพระมาส่งน้ำที่นี่
ค่ะ
ก็เลยเป็นที่ไปขึ้นมาของวังโบสถ์ และ
อ๋อค่ะ
ที่นี่ในลำห้วยแห่งนี้ก็จะมี หิน ที่ลักษณะเป็นหินสีม่วง ที่ใช้ เขียนกระดานชนวนได้ก็เลยเป็นที่ไปที่มาของ ฝายดินสอ หินตรงนี้ก็เป็นหินสีม่วงที่ผมว่าทีแรกนะครับ
ค่ะ
ก็ใช้มาเหลาเป็นแท่งดินสอสามารถเขียนกระดานชนวนได้
อืม
ก็เลยเป็นที่ไปที่มาของหินแห่งปัญญา
อ๋อเอเหลือบไปเอเห็น เขาเรียกอะไรเนี่ยค่ะ
ตรงนี้ก็จะเป็นบ่อที่
บ่อศักดิ์สิทธิ์ใช่ไหมคะ
พระสงฆ์ใช้ อาบใช้สงฆ์
ค่ะ
ชาวชุมชนก็เลย อนุรักษ์เอาไว้
อืม
และก็เป็นบ่อที่ สร้างความศรัทธาให้กับคนในชุมชนเอง
ความศรัทธาที่ชาวบ้านมีต่อบ่อแห่งนี้ค่ะอย่างเช่นเรื่องอะไรบ้างคะ
เดิมทีเนี่ยก็ตรงนี้ก็จะเป็น บ่อที่พระสงฆ์ใช้ธรรมดา
ค่ะ
แต่หลังจากนั้นก็จะมี อาจารย์ท่านหนึ่ง ที่พาเราทำยุทธศาสตร์เรื่องของท่องเที่ยวเนี่ย
ค่ะ
นะครับท่านก็มาอธิษฐานจิตตรงบ่อแห่งนี้ ท่านก็บอกว่า สามารถที่จะสื่อถึงใต้พิภพเมืองบาดาลได้
อืม
ทางชุมชนก็เลย คุยกันว่าตรงเนี้ยมันน่าจะเป็นบ่อน้ำที่สามารถสื่อถึงเมืองบาดาลได้ก็เลยเป็นที่ไปที่มาของบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์นั่นเอง
แล้วใครจะมาขอพรขออะไร
ใช่
ได้ไหมคะ
ได้ครับก็จะตั้
และจะมีปาฏิหาริย์อะไรเกิดขึ้นคะ
งจิตอธิษฐานตั้ง ตาม คำบูชาตรงนี้นะแล้วก็
อ๋อ
ถ้าผล การตั้งจิตอธิษฐานของคนที่มาขอ ก็คือ ใช้ไม้นะครับไม้เนี่ยกระทุ้งลงไป
ค่ะ
เพื่อสื่อถึงเมืองบาดาล
ค่ะ
ถ้าฟองอากาศที่ผุดขึ้นมาจากบ่อเนี่ย มากก็แสดงว่า ความตั้งจิตอธิษฐานของคนคนนั้นก็จะมีสำเร็
สำเร็จ อืม
จมาก
การเดินทางมาเยือนบ้านฝายดินสอครั้งนี้ เราได้พี่สายใจผู้ใหญ่บ้าน บ้านฝายดินสอ เป็นไกด์เล่าเรื่องราวของหมู่บ้านให้เราฟังค่ะ ผู้ใหญ่สายใจบอกว่ามีสถานที่อีกแห่งหนึ่งที่ชาวอำเภอคอนสารให้ความเคารพนับถือ และเป็นสถานที่ยึดเหนี่ยวจิตใจของคนที่นี่ คือวัดเจดีย์ วัดแห่งนี้มีพระพุทธรูปเก่าแก่อายุกว่า 700 ปี ประดิษฐานอยู่ภายในโบสถ์ซึ่งในตัวโบสถ์ยังมีภาพเขียนฝาผนังที่บอกเล่าประเพณีต่างๆ รวมถึงประวัติที่มาของคนคอนสารอีกด้วยค่ะ และภายในบริเวณวัดยังมีพิพิธภัณฑ์วัดเจดีย์ที่รวบรวมข้าวของเครื่องใช้ สมัยโบราณไว้หลายอย่าง รวมทั้งพระเก่าแก่ ใครที่มาไหว้พระก็สามารถเข้ามาชมได้ค่ะ
คุณผู้ชมคะตอนนี้เรามาถึงวัดเจดีย์แล้วค่ะ
ใช่ครับ
ซึ่งมีความสำคัญกับคนที่นี่ยังไงบ้างคะ
วัดเจดีย์เป็นวัดคู่บ้านคู่เมืองของ คนคอนสาร
ค่ะ
มาตั้งแต่ ก่อตั้งเมืองเลยนะครับ ซึ่งก็จะมีองค์พระประธานเนี่ย ซึ่งอายุก็กว่า700 ปี
ค่ะ
สมัยที่ปู่หมื่นอารามคำแหงคือเจ้าเมืองคอนสารเนี่ย มาเดินป่าเพื่อจะเก็บของป่า ไม่ว่าจะเป็นงาช้างผึ้งเพื่อไปส่งเป็นเครื่องราชบรรณาการเจ้าเมืองก็มาพบกับเจดีย์ซึ่งอยู่ข้างๆพระอุโบสถเนี่ยนะครับ
ค่ะ
เป็นเจดีย์ย่อมุมไม้12มีเถาวัลย์ คุมอยู่ก็ไป รื้อเถาวัลย์ออกก็เจอพระประธานองค์ใหญ่
ค่ะอยู่ด้านในใช่ไหมคะ
ซึ่งเป็นพระประธานที่ เป็นพระคู่บ้านคู่เมืองมาตราบเท่าทุกวันนี้นะครับชื่อขององค์พระประธานก็คือพระพุทธชัยสารมุนี
ค่ะ
นะครับ พุทธะก็คือพระพุทธเจ้าชัยยะก็คือชัยภูมิสาระก็คือคอนสารนะมุนีก็คือนามสกุลขององค์พระหลวงพ่อใหญ่หรือพระประธาน700
ค่ะ
ปีของเรานั่นเองซึ่งทางกรมศิลปากรก็มาขึ้นเป็นทะเบียนของกรมศิลป์เรียบร้อยแล้วนะครับก็
ค่ะ
อายุก็ ราวๆ700 ปี นะซึ่งเป็นพระประธานที่มีความศักดิ์สิทธิ์
งั้นเอเป็นแขกผู้มาเยือนขอเข้าไปกราบสักการะด้านในได้ไหมคะ
เชิญนะครับ
บ้านฝายดินสอชุมชนเล็กๆในจังหวัดชัยภูมิแห่งนี้ถือเป็นชุมชนที่มีอัตลักษณ์ทางประเพณีและวัฒนธรรมที่โดดเด่นโดยเฉพาะเอกลักษณ์ความเป็นชาวไทยคอนสารทั้งเรื่องของอาหารพื้นบ้านที่ขึ้นชื่ออย่างคั่วเนื้อคั่วปลามีรสชาติที่เป็นเอกลักษณ์ถูกใจคนทุกเพศทุกวัยค่ะ ส่วนประกอบหลักๆที่สำคัญก็จะมีเนื้อหมูหรือเนื้อปลารวมไปถึงสมุนไพรชนิดต่างๆที่หาได้จากหลังบ้าน ไม่ว่าจะเป็นข่าตะไคร้เกลือใบมะกรูดกระชายหอมพริกกระเทียมขมิ้นหอมหัวแดงและที่ขาดไม่ได้น้ำมันมะพร้าวพืชท้องถิ่นของที่นี่ค่ะ ผู้ใหญ่เล่าว่าอาชีพดั้งเดิมของคนที่นี่จะทำสวนมะพร้าวเป็นหลัก ส่วนสวนหมากก็จะปลูกเป็นอาชีพเสริม ดังนั้นสองข้างทางเราจะเห็นต้นมะพร้าวกว่า100 ปี และป่าหมากที่ขึ้นอยู่ทั่วไปภายในชุมชน และที่สำคัญยังมีกลุ่มอาชีพต่างๆ ที่นักท่องเที่ยวสามารถเข้ามาชม แลกเปลี่ยนเรียนรู้ได้ ซึ่งเป็นฐานการเรียนรู้กระจายอยู่ในหมู่บ้าน กลุ่มแรกที่เราจะไปก็คือกลุ่มทำน้ำมันมะพร้าวสกัดเย็น กลุ่มนี้ก่อตั้งขึ้นเนื่องจากมะพร้าวในชุมชนมีมากและราคาตกต่ำ ชาวบ้านจึงได้คิดที่จะแปรรูปเป็นน้ำมันมะพร้าวสกัดเย็น นักท่องเที่ยวที่มาเยี่ยมชมกลุ่มนี้จะได้เห็นการสาธิตการทำน้ำมันมะพร้าวและสามารถซื้อกลับบ้านได้ด้วยค่ะ
พี่เสียใจคะเอเดินมาเนี่ยเอเห็นต้นมะพร้าวเยอะแยะเลยอะค่ะ
ครับ ฮะ
ทำไมปลูกกันเยอะเลยคะ
อีกแล้ว มะพร้าวหมากเนี่ยเป็นอาชีพดั้งเดิมของคนที่นี่นะครับ
ค่ะ มันเป็นพืชเศรษฐกิจด้วยใช่ไหมคะ
เป็นเศรษฐกิจด้วยใช่ครับ
แล้วผลผลิตที่ได้ส่วนใหญ่เอาไปทำอะไรอะคะ
ก็ส่วนมากก็จะขายเป็นลูก นะครับแต่พอระยะปี2ปีมาเนี่ยนะครับผลผลิตค่อนข้างถูกมะพร้าวลูกละบาทอย่างเงี้ย
ค่ะ ค่ะ
เราก็เลยมาคุยกันว่าเราจะเพิ่มมูลค่าให้กับมะพร้าวของเราได้ยังไง
ค่ะ
ก็เลยมาคิดกับทางกลุ่มทางชุมชนว่าเราน่าจะหาวิธีแปรรูปมะพร้าวเพื่อเพิ่มมูลค่าของมะพร้าวจากลูกละบาทให้มันได้ราคาเพิ่มขึ้นก็เป็นที่ไปที่มาของกลุ่ม น้ำมันมะพร้าวสกัดเย็น
อ๋อ อย่างที่เห็นอยู่นี้ใช่ไหมคะ
ฮะ ฮะ ก็เดี๋ยวจะ แนะนำให้กับ รู้จักกับประธานกลุ่มนะครับคุณแม่ฤทัยวันตลับแก้วนะครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
แม่เป็นประธานกลุ่มของการทำน้ำมะพร้าวสกัดเย็นใช่ไหมคะ
ค่ะ
ตอนนี้มีสมาชิกด้วยกันกี่คนคะ
20 คนค่ะ
20 คนด้วยกัน แล้วก็ขั้นตอนวิธีการทำมะพร้าวสกัดเย็นนี่ยากไหมคะ
ค่ะ ก็ยากพอประมาณค่ะ ขั้นตอนแรกก็ เปลือกปอกมะพร้าวเนาะปอกออกมะพร้าวออกนำมาขูดค่ะนำมาขูดเอาแต่เนื้อ ขูดหลังจากเสร็จแล้วก็เอามาคั้นค่ะ มาคั้นมาขยำปั้นเอาน้ำกะทิค่ะ
ค่ะ
ปั้นเสร็จแล้วก็เอามาใส่โหลนี้ค่ะ ใส่โหลไว้ ไปตั้งไว้ที่กลางแจ้งค่ะ แล้วก็ใช้เวลา 12 ชั่วโมงค่ะ จะสกัดน้ำมันจะสกัดออก จะมี 4 ชั้น ชั้นล่างก็จะเป็นตะกอนเป็นตะกอนชั้นที่ 2 ก็เป็นน้ำเสียนะคะ
ค่ะ
ชั้นที่ 3 จะเป็นน้ำมัน น้ำมันที่ใส ข้างบนก็เป็น
ค่ะเป็นโยเกิร์ตแบบเหมือนกะทิใช่ไหมคะ
จ้ะ เป็นโยเกิร์ต ค่ะค่ะ
กินได้
แต่เราก็จะเอาไอ้ส่วนที่ใสๆนี่แหละนำไปพาสเจอร์ไรซ์อีกทีหนึ่ง
จ้ะ ค่ะ
ถูกไหมคะ
ก็ใช้ผ้าขาวบางกรอง
ค่ะ
เอาน้ำใสๆตักเอาโยเกิร์ตออก
ค่ะ
จ้ะแล้วก็เอาน้ำใสๆนะกรอง 2-3 ครั้ง
ค่ะ
ที่ ได้ใสที่สุดแล้ว
ก็จะมาเป็นขวดอย่างเงี้ย
จ้ะ
แล้วคุณสมบัติของน้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นเนี่ยมันมีคุณสมบัติยังไงบ้างคะเห็นส่วนใหญ่ที่นี่เห็นบอกว่าเอามาทำกับข้าวด้วย
ค่ะ
ค่ะ
ทำกับข้าวเป็นไปผัดไปทอดหรือว่าเอาไป คั่วเนื้อคั่วปลาค่ะอาหารพื้นถิ่นคนคอนสาร
ค่ะ ค่ะ
เขาจะ ชอบเอาไปคั่วเนื้อคั่วปลาแล้วก็หลังจากนั้นก็ไปทำทาผิวก็ได้ค่ะ
ค่ะ
ทาผิว ทาบำรุงเส้นผมและหนังศีรษะ
ค่ะ
ค่ะ ฆ่าเชื้อแบคทีเรียในช่องปากถ้ากินนี้กินก็ต่อต้านฮอร์โมนอิสระในร่างกายได้ดีมากค่ะ ขับสารพิษ
ค่ะ
ขับสารพิษในร่างกาย
แล้วตอนนี้เราผลิตได้จำนวนเยอะๆแล้วเราจะไปจัดจำหน่ายที่ไหนบ้างคะ
จะมีกลุ่มนักท่องเที่ยวเข้ามา
ค่ะ
แล้วก็ไปวางขายอยู่ที่ร้านค้าโอท็อป ขายส่ง ทางออนไลน์ทาง Facebook
ค่ะ
ค่ะแล้วก็ไปสถานที่ต่างๆหรือว่าไปออกบูธจัดบูธในงานก็เอาไปขายขายดีมากเลยค่ะ
ค่ะไอ้คุณสมบัติพิเศษที่คุณแม่บอกเนี่ยก็คือว่าเราอะทำมือถูกไหมคะเราไม่ได้ใช้ผ่านเครื่องจักรใดๆทั้งสิ้น
ค่ะ ไม่ค่ะไม่ใช่ เอาตามภูมิปัญญาชาวบ้านค่ะ
ค่ะ
จ้ะค่ะ
แล้วถ้ามีทางบ้านสนใจเขาอยากจะซื้อน้ำมันมะพร้าวเขาจะต้องทำยังไงจะติดต่อยังไงอะคะ
ติดต่อกับเบอร์โทรศัพท์ที่อยู่ในสติกเกอร์นี่แหละค่ะในโลโก้นี้ค่ะ
ก็ผ่านทางช่องทางนี้ได้นะคะก็มี
ค่ะ
Facebook LINE เบอร์โทรติดต่อมาได้นะคะที่
จ้ะ ค่ะ
บ้าน ฝายดินสอแห่งนี้นะคะ
ค่ะ
สิ่งที่บ่งบอกถึงอัตลักษณ์ท้องถิ่นของบ้านฝายดินสอ คือการทอผ้าฝ้ายลายขิด ผ้าพื้นเมืองที่ตัดเย็บเป็นเครื่องแต่งกายประจำถิ่น นอกจากนี้ทางกลุ่มยังนำผ้าทอไปประยุกต์ออกแบบเป็นสินค้าที่หลากหลาย ซึ่งแต่ละชิ้นงานล้วนเป็นสินค้าทำมือที่มีความสวยงามมากค่ะ
ไปดูกลุ่มทอผ้าพื้นเมืองของชุมชนฝ่ายดินสอนะครับ
ค่ะ
นี่คุณแม่บุญมีคำสั่งประธานกลุ่มทอผ้าพื้นเมืองของบ้านฝ่ายดินสอครับ
สวัสดีค่ะคุณแม
สวัสดี่ค่ะ
แต่งตัวสวยมากๆเลยค่ะ
ค่ะ ชุดไทยคอนสารค่ะ บ้านฝ่ายดินสอยินดีต้อนรับน้องเอค่ะ เดี๋ยวจะเปลี่ยนชุดให้น้องเอเป็นไทยคอนสารค่ะ
ค่ะ ได้เลยค่ะ จะสวยแบบนี้เลยใช่ไหมคะ
ค่ะ
เรียบร้อยแล้วค่ะ สวยไหมคะคุณแม่บุญมี
สวยมากเลยค่ะ
เหมือนคนที่นี่ไหมคะ
เหมือนค่ะ
อยู่ที่นี่ได้ใช่ไหมคะ <laughs> ขอบคุณค่ะพูดถึงการทอผ้าพื้นเมืองของที่นี่มีความโดดเด่นยังไงบ้างคะคุณแม่
ได้ค่ะ ได้เลยค่ะ ค่ะ ครบวงจรนะคะ
ครบวงจรก็คือ
ของ หนึ่งเราปลูกเมื่อไรไปนาค่ะ เราก็มาอิวประดิษฐ์เองค่ะทำเองค่ะ
แล้วลายลวดลายอะไรที่เป็นสัญลักษณ์และเป็นเอกลักษณ์ของคนไทยคอนสารนะคะ
ขิดค่ะ ขิดดอกแก้วค่ะ
ขิดดอกแก้วอย่างที่เอใส่อยู่นี่ก็คือลายขิดดอกแก้วถูกไหมคะ
ค่ะ ค่ะ เสื้อก็ขิดดอกแก้ว
อืม
สบายก็ขิดดอกแก้วค่ะ
ค่ะ
จะเป็นเสื้อสีขาว แล้วก็ผ้าทุ่งขวบค่ะ ผ้าขวบสีแดง
ผ้าควบสีแดง
เขาเค้นจากกันค่ะ ซ่องเส้นให้มันขวบ
ค่ะ
คือในหน้าท่าบอดนั่นกลมเกี่ยวคืออื่นผ้าขวบตั้งแต่โบราณโบราณตั้งแต่แล้วค่ะ
ค่ะ
ก็คือเราก็เดินตามรอยแม่นะคะ
อืม
แล้วก็มีเยาวชนก็ตามมาค่ะ
ก็คือสืบสานตั้งแต่รุ่นปู่ย่าตายายก็มีการทอผ้าพื้นเมืองแบบนี้แหละใช้กันถูกไหมคะเป็นชีวิตประจำวันก็ถือว่าเป็นผ้าพื้นถิ่นที่เราจะต้องใส่กันทุกวันอะไรคะ
แมนค่ะแมนค่ะ ชีวิตประจำวัน ทุกวันศุกร์
ทุกวันศุกร์ก็จะใส่ผ้าพื้นเมืองแบบนี้
ค่ะ แมนค่ะ
ถูกไหมคะ
บว่าข้าราชการหน่วยงานของอำเภอค่ะหรือของอบตค่ะเทศบาลค่ะโรงเรียนก็คือกันค่ะวันศุกร์
ค่ะ แล้วผ้าที่เราทอเนี่ยนอกจากจะเป็นผ้าฝ้ายแล้วมีผ้าไหมด้วยใช่ไหมคะ
มีค่ะมีผ้าไหมก็มีเราทำเป็นหมอนค่ะ
เป็นหมอนตอนนี้ก็คือเพิ่มมูลค่า
หมอนขิด ค่ะเพราะว่าเป็นของฝากของที่ระลึกค่ะเป็นพวงกุญแจค่ะเป็นหมอนขิดเป็นหม่อนน้อยหม่อนใหญ่ค่ะ
เพิ่มมูลค่า อืม
เราได้รับ ก็คือเราไปส่งประกวดเจ้าพ่อพญาแลค่ะเราได้ที่หนึ่งค่ะหัวหน้า
โอ้ได้รางวัลที่หนึ่งด้วย
น้องเอค่ะ
ก็คือตรงนี้ชื่อว่าเป็นผลิตภัณฑ์โอท็อปนวัดวิถีที่เราได้เข้าประกวดแล้วก็ได้รับรางวัลที่หนึ่งด้วย
ใช่ แมนค่ะ แมนค่ะ
แล้วก็ตอนนี้สินค้าที่เรามีอยู่เนี่ยก็มีหลากหลายด้วยกันไม่ว่าจะเป็นหมอนขิดถูกไหมคะแล้วก็ผ้าทอพื้นเมืองแล้วเรานำไปจัดจำหน่ายที่ไหนบ้างอะคะ
ค่ะ ค่ะ หนึ่งก็คือไปกับพชค่ะ เราไปค่ายตลาดเปิดตัวหน่อยนึงพอเปิดตัวปุ๊บเขารู้จักเราค่ะว่ากลุ่มทอผ้าบานฟ้าดินซ้ออยู่จุดนี้ค่ะ เขาก็เข้ามาซื้อเองค่ะ เราก็ออกไปตลาดประชารัฐ ไปขายตลาดประชารัฐแล้วก็ไปงานเจ้าพ่อพญาแล
อืมเราก็จะ
แล้วก็ไปกรุงเทพค่ะ
ค่ะกรุงเทพอย่างที่ไหนไปเมืองทองก็ทางมชนี่ก็จะพชนี่ก็จะจัดให้เรา
ไปเมืองทอง แมนค่ะ
ออกบูธถูกไหมคะ
ค่ะออกบูธ
ก็เป็นสินค้าของชุมชนเป็นสินค้าดีของชุมชนนั่นเอง และตอนนี้กลุ่มสมาชิกมีด้วยกันกี่คนนะคะ
20 คนค่ะ
20คนแล้วมีการแบ่งสรรปันส่วนกระจายรายได้ยังไงอะคะ
มีค่ะว่าถ้าเข้ามาเป็นกลุ่มนะคะ20ก็คือแยกให้ไปทำ บ้านใครบ้านท่านนะคะถ้ามาทำรวมกันนี่มันก็ลำบากหน่อยนึง
อืม
ทำเสร็จแล้วก็มาแบ่งกลุ่ม กลุ่มจะได้4คนทำจะได้6สมมติว่า10ผืน
อ๋อหมายถึงว่าเรามีจุดศูนย์กลางตรงนี้แหละเป็นศูนย์ทอผ้า
ใช่ค่ะ ค่ะ
ของสมาชิกในหมู่บ้านแต่ว่าก็สามารถที่จะไปทอที่บ้านก็ได้ไม่ต้องมาที่กลุ่มมารวมกันที่กลุ่มถูกไหมคะสมมุติ10ผืนคนที่ทอเนี่ยเอาไป6ผืนแล้วก็ให้กลุ่มสมาชิก4ผืน
แม่ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะกลุ่มอยู่ได้ค่ะ
กลุ่มอยู่ได้พี่น้องประชาชนก็อยู่ได้
พี่น้องประชาชนก็ต้องอยู่ได้ ค่ะสร้างงานสร้างรายได้ให้ผู้สูงอายุค่ะ เราประชาชนก็สร้างได้ค่ะขยัน
อ๋อ ค่ะแล้วรายได้ต่อผืนนี่เท่าไหร่ถ้าเรานำไปขายอะค่ะ
ถ้าเป็นพาซิ่นนะคะเนาะ
ค่ะ
500ค่ะ
ผืนละ500 เป็นสำเร็จรูปหรือว่าเป็นชิ้นคะ
ค่ะ ถ้าสำเร็จจากพันค่ะ
อืม
ค่าตัด บอกลบคูณหารซุปเปอร์เสื้อนะคะเราจะขายอยู่ที่เม็ดละ200
เม็ดละ200
ค่ะถ้าไปตัดขึ้นมาอย่างเงี้ยตัวละ800ผ้าสบาย250
แล้วการออกแบบจำเป็นไหมคะว่าต้องเป็นสไตล์ของไทยคอนสารเลยหรือว่าเราไปดีไซน์เป็นลายอื่นได้ไหมคะ
ได้ค่ะเขาก็ลองผิดลองถูกมาไล่กันละค่ะ
ค่ะ
มีคนคอมเมนต์มาว่า ต้องทำอย่างนั้นนะต้องทำอย่างนี้นะแม่ก็ลองทำดูโอเคมันก็มีการตอบรับดีค่ะ
แต่ว่าเราก็ยังคงความเป็นอัตลักษณ์ของเราอ่ยู่
ใช ค่ะ
เราก็จะเห็นได้นะคะมีของฝากของที่ระลึกเยอะแยะมากมายเลยถ้านักท่องเที่ยวมาท่องเที่ยวที่นี่นะคะก็สามารถซื้อไปฝากเป็นของที่ระลึกก็ได้ติดไม้ติดมือไปนอกจากจะได้สวมใส่เสื้อผ้าสวยๆแล้วก็นำไปเป็นของฝากได้อีกด้วยค่ะ
ค่ะ ได้ค่ะ
บ้านฝายดินสอมีสวนสมุนไพรกว่า 3 ไร่ ให้ชาวบ้านและนักท่องเที่ยวได้เดินชมและเรียนรู้สรรพคุณทางยามากมาย และกิจกรรมที่ผ่อนคลายต้อนรับแก่ผู้มาเยือนที่พลาดไม่ได้เลย ก็คือการแช่มือแช่เท้าจากน้ำสมุนไพรพื้นบ้าน ซึ่งจะช่วยผ่อนคลายความเมื่อยล้า ให้ความรู้สึกสดชื่นของกลิ่นสมุนไพรค่ะ และกิจกรรมต่างๆเหล่านี้ถือได้ว่าเป็นการท่องเที่ยวที่ได้ใกล้ชิดธรรมชาติ สูดอากาศที่บริสุทธิ์ เติมความสุขด้วยรอยยิ้ม แถมได้มิตรภาพดีๆของคนในชุมชน บ้านฝายดินสอแห่งนี้กลับไปอีกด้วยค่ะ
คุณผู้ชมคะวันหยุดว่างๆไม่รู้จะไปเที่ยวไหนนะคะลองมาเยือนถิ่นอีสานอย่างจังหวัดชัยภูมินะคะบ้านฝายดินสอตำบลดงบังจังหวัดชัยภูมิค่ะเชื่อว่าคุณผู้ชมจะได้สัมผัสบรรยากาศที่งดงามทั้งสถานที่ท่องเที่ยววัฒนธรรมและมิตรภาพความเป็นมิตรของชาวไทยคอนสารไม่แน่คุณอาจจะหลงรักชุมชนแห่งนี้แบบไม่รู้ตัวเลยทีเดียวค่ะวันนี้นะคะต้องขอขอบคุณพ่อพ่อแม่แม่ทุกๆคนนะคะรายการรอบภูมิภาคหมดเวลาแล้วค่ะต้องลาคุณผู้ชมไปพร้อมๆกันนี้นะคะสวัสดีค่ะ